เปิดภาพชวนสงสัยสงกรานต์และมายด์หลังโดนโยงเป็นสาวมอม้ากินน้ำเต้าหู้ จากกรณีกระแสข่าวลือหนาหูว่าหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ควงคู่ดาราสาวมอม้าไปนั่งทานน้ำเต้าหู้ร้านดังย่าน บี ที เอส ช่องนนทรีโลกโซเชียลก็แอบไปส่องหากระทั่งล่าสุดใน ติ๊กต็อก ก็มีการแชร์ภาพของหนุ่มสงกรานต์ขณะไปตีกอล์ฟในงานหนึ่งซึ่งก็มีนักแสดงสาวร่วมเฟรมด้วยก็คือมายด์ อุทัยทิพย์พร้อมใส่เพลงแฟนใหม่น่าคุ้นและข้อความด้วยว่าเขาแค่อาจไปซื้อน้ำเต้าหู้เองโดยเกิดปรากฏการณ์ที่ชวนงงมากแม้จะยังไม่ชัดในความสัมพันธ์ของสาวมายด์ที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่สามหรือไม่อย่างไรแต่กลายเป็นว่าชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาเชียร์สาวมายด์กันเป็นจำนวนมาก